สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูปตามคำขอเนาะ ก็คือวาด สอนวาดไททันเอเรนซีซั่น4ใช่ไหมครับเอเลนตอนผมยาวเนาะ น้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับที่กดติดตามพี่จุนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็สามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ได้นะพี่จุนก็แยกเป็นหมวดหมู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมี สอนวาดการ์ตูนอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ นี่นะครับน้องๆขีดเป็นวงกลมใช่ไหมครับแล้วก็นะขีดแบ่งนะครับแบ่งครึ่งนะครับให้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นการวางโครงสร้างด้วยดินสอนะครับ นี่ นะครับ จุด ศูนย์กลางเนี่ยต้องให้กลางจริงๆเนาะ นะครับพยายามดูให้ดีนะครับ นี่พี่จุนก็ขอลบใหม่ผมดูรู้สึกว่ามันไม่กลางนะครับไม่ค่อยกลางนะครับ ก็ลบใหม่แล้วก็นะครับตกแต่งวงกลมนะครับก็คือ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแค่ลบเส้นกลางออกนะครับเพราะเมื่อกี้พี่จุนคิดว่ามันไม่กลางนะฮะมันยังไม่ถึงตรงช่วงกลางพี่จุนก็เลย ขีดใหม่นะครับ ก็คือ นะครับนี่ นะครับทำ น้องๆคนไหนที่มีไม้บรรทัดนะครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอามาทำวงกลมได้คนไหนที่ไม่มีก็ใช้ อะไรก็ได้นะครับฝาอะไรก็ได้ที่ใหญ่กว่าเหรียญ10หน่อยนะครับ เอามาทำวงกลมก็ได้เนาะแล้วก็ทำจุดศูนย์กลางแล้วก็ขีดนะครับแบบพี่จุนนะอย่างที่พี่จุนทำให้ดูนะครับนี่พี่จุนก็จะใช้ ดินสอนะครับในการสอนนะครับดูนะครับ เส้นนะครับเส้นที่ขีดนะครับ ก็ ให้ยื่นออกจากวงกลมพอประมาณเนาะดูอย่างในรูปนะครับอันนี้พี่จุนก็ กลัว ว่า น้องๆจะมองกันไม่เห็นนะ ไม่ชัดเนาะก็เลย ทำให้เป็นวงกลมให้มันชัดหน่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเลยนะครับในลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งพี่จุนก็เคยสอนมาเยอะแล้วเนาะคราวนี้เราจะทำตรง เส้นผมก่อนเนาะ นะครับน้องๆคนไหนที่ดูไม่ออกนะครับก็ให้ดูภาพตัวอย่างทางด้านซ้ายมือเนาะ นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ วาดเสร็จแล้วนะครับนี่ก็ขีดมาอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้ก็ดูระยะห่างด้วยเนาะ นะครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ นะครับ มีลักษณะ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เว้นนิดนึงเนาะเห็นไหม น้องๆเวลาจะวาดตามนะครับให้ดูนะว่าพี่จุนร่างยังไงนะครับแล้วก็ร่างตามนะครับก็จะได้แบบเดียวกันเนาะนะครับ ผิดก็ลบนะครับใช้ดินสอนะครับเดี๋ยวพี่จุนจะ หลังจากใช้ดินสอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใช้ปากกานะครับในการตัดเส้นนะครับก็จะนะครับเร่งความเร็วนะครับตรงช่วงของปากกานะ นี่ส่วนดินสอ